สวัสดีค่ะ รออยู่นะ อย่าปากเก่ง ดราม่าระอุหนุ่ม กรรชัย ท้าคนเหยียดคนอีสาน ซัด อย่าปากเก่ง จากกระแสดราม่าที่กำลังร้อนแรงเดือดมากในตอนนี้ จนเกิดแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ Clubhouse Toxic เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งห้องคลับเฮาส์ขึ้นมา พูดคุยถึงเรื่องราวของคนอีสาน โดยมีเนื้อหาดูถูกต่างๆ นานา ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดุเดือดมากๆ มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงและดูถูกนักร้องซุปตาร์อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วย ใช้ถ้อยคำรุนแรงพาดพิงไปถึงพิธีกรคนเก่ง หนุ่ม กรรชัยว่า อย่างหนุ่ม กรรชัยกะโหลกกะลา โตพอหรือเปล่า ต่อมาหนุ่ม กรรชัยบอกว่า ฝากไว้หน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้มีการพูดคุยในห้องคลับเฮาส์ห้องหนึ่ง พูดคุยเหยียดคนอีสาน จากคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปเล่นในคลับเฮาส์พูดจาไม่ดี แล้วเห็นว่าอยากมาออกรายการโหนกระแส ยินดีนะครับ รออยู่นะครับ อย่าปากเก่ง มาเลย อยากจะให้ชี้แจงว่าคุณไปด่าคนอีสานเขาทำไม โตมาแบบไหน ผมก็อยากรู้ รออยู่นะครับ อย่างไรก็ดีทางด้านนักร้องสาวลาล่าอาสยาม ได้มีการโพสต์คลิปของหนุ่ม กรรชัยที่พูดถึงเรื่องนี้ พร้อมแคปชั่นว่า เหยียดคนอีสานทำไม มาเหยียดคนอีสานเพื่ออะไร ตั้งหัวข้อขึ้นมาเหยียดคนอีสาน บรรพบุรุษพวกฉันทำไม พี่หนุ่มเขาเชิญพวกเธอแหละ กล้าไปออกด้วย วันที่พวกเธอไปออกฉันจะไปนั่งฟัง อย่าสักแต่พูดเก่งแต่ปาก นอกจากนี้ลาล่ายังโพสต์ข้อความต่ออีกว่า พี่หนุ่มคะ หนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อยค่ะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสาน หนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูศูนย์คัก พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่า พี่หนุ่มคะ หนูศูนย์คัก หนูขอไปออกรายการโหนกระแส เป็นตัวแทนคนอีสานค่ะ ด้านนางร้ายสาวสวยแก้มกวินตาเป็นอีกหนึ่งคนที่ของขึ้นกับประเด็นนี้ เพราะเจ้าตัวเป็นคนหนองคาย ซึ่งอยู่ในภาคอีสาน เช่นกัน ออกมาโพสต์ข้อความว่า ฉันภูมิใจในความเป็นคนอีสาน ส่วนพวกคุณเคยพอใจในความเป็นคนปกติบ้างไหม หรือเคยเห็นคุณค่าความเป็นคนบ้างหรือเปล่า บ่แม่นกูสูนละบ่ นอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงของคนที่พูดดูถูกคนอีสาน โดยแก้มนำมาโพสต์หน้าเฟซบุ๊กพร้อมข้อความว่า คนอีสานไม่หัวหด ไม่ด่าลับหลัง ไม่ดูถูกคนอื่น ศูนย์เบิดมือ บอกเลยว่าประเด็นนี้ดุเดือดมากๆ และดูท่าทางจะไม่จบง่ายๆ หากมีอะไรเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอีจัน ขอบคุณค่ะ